โอ้
คันน้ำแม่งหมานอ่ะขอที่ก่อนเลยได้ไหม
สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราช มาแล้วครับผม วันนี้ มาทำอะไร นี่น้องหยาม ขับ12นะกลุ่มตกปลา เอาอะไรมา
อะไรพี่
<laughs> ยกมาดูดิ
หมอนาพี่
ฮะ
ฝนตกมันบืน
นี่ท่านผู้ชมอยากเห็นปลาหมอครับปลาหมอนานะ <laughs> ช่วงนี้ละเริงน้ำฝนนะทำให้ตัวมันอาจจะใหญ่ผิดปกติไปนิดนึง <laughs> โอ้
ลงบนมาหน่อย
นี่ครับปลาหมอนาน้องกระหยำไปตกมา
หมอนา
โอ้ดูตัวครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ปลาหมอนา อะไรนะหมอนาประจวบ
จบหมอนา300 ยอด ตอนนี้ฝนตกมันบืน
หมอนาประจวบ มันบืนเนี่ย บืนน้ำบืนน้ำฝนนี่ครับปลาหมอ น้องสยามไปตกมานะ จาก เธอ300 ยอดนะประจวบคีรีขันธ์ ตัวนี้กิโล
9 โลครึ่งครับ
9 โลครึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โห ผมจะได้กิน ของใหญ่แล้วเนี่ยของใหญ่ไม่ต้องไปตกเองเลยนี่น้องยามไปตกมา <laughs> ตัวใหญ่มาก
แม่เจ้า
ไปตกมาแล้วก็ต้องมานั่งทำนะเพราะว่า
ลำบากลำบนจริงเลย
ลำบากเนาะ ตกมาได้มานั่งทำอีก <laughs> อยากกินเมนูอะไรฮะนึกไว้ยัง
จุ่มด้วย
จิ้มจุ่มนะ
จิ้มจุ่มปลาเก๋าเอ้ยป้ลาหมอนาด้วย
โอ จิ้มจุ่มปลาหมอนา <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะทำจิ้มจุ่ม ปลาหมอนานะปลาหมอนา <laughs> ให้น้องหยำกินหน่อยครับ มีคลิปตอนไปตกมาไหม
มีพี่
เดี๋ยวมาต่อหัวคลิปพี่หน่อย นี่ครับเดี๋ยวน้องหยามไปตกมานี่ตีตกด้วยเหยื่อปลอมใช่ไหม
ใช่ครับ
ชวนสมาชิกขับ12มากินด้วยนะครับชมรมตกปลาขับ12โคราช ปลาตัวใหญ่ๆครับ เก็บเล็กมาก นี่หาอะไรหาอะไรหาอะไรแทงนี่
หาลายแทงเขาจะจารึกลายแทงให้เราพี่ เอาถั่ว หนังแม่งหนายังไง
โอ้ตับตับ
ตับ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 
ไม่มีไข่อ่ะ <laughs> เล่เล่เล่ วันนี้ จะได้กินเมนู จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
ตัวแม่งเล็กเกินนะพี่เนาะทำยาก
9 โลครึ่งครับท่านผู้ชม แค่ขอดเกล็ดก็เหนื่อยแล้วเนี่ย นั่นแหละทีหลังจะตกมาเยอะมันจะเหนื่อย
นั่นนะเดไม่น่าเซียนเลย
ตอนตกนี่มันแท้ๆนะ <laughs> ตอนตกแล้วไม่คิดเอามันอย่างเดียว <laughs> ตอนทำนี่เราทำตัวเดียว
ตอนทำนี่เรามันลำบากเลยอะ ดีนั้นไม่มีเลือดพี่
แทงเลือดออกหมดแล้ว
เพราะเราแทงเลือดไปแล้ว ทำอะไรรุนแรงเราเป็นคนที่ชอบอะไรนิ่มนวล
ใช้ข้าว ถอดหัวถอดหัว ดูกระสือ กระสือปลาหมอ
อือหือ อ่ะสุดละ
นี่กระสือปลาหมอ กระสือหมอทะเล นี่
ยกไส้ยกพุงเลย
โอ้โหเฉพาะหัวก็ประมาณ
พูดถึงถ้าเราต้มยำทั้งหม้อทั้งหัวเงี้ยแล้วตั้งขึ้นมันเท่ไหมแม่
ไอ้หม้อเบอร์อะไรล่ะ40เลยนี่ นี่ครับ
โอ้ใหญ่
เฉพาะหัวที่ประมาณ4 โลนะ 3-4 โล 3 โลได้หัว
ตัวนี้มัน9 โลเนาะ
3 โล 4 โลครับ ตัวนี้ประมาณ5 โล
ลงหม้อก่อน หนังอย่างหนาเลย
ได้เลยสวยงาม ตกปลาเก่งแล้วต้องทำปลาเก่งด้วยนะ <laughs> มันจะเดือดร้อนคนที่บ้าน โอ้โหครับท่านผู้ชมดู ชิ้นเนื้อ
ใหญ่มากเลย
แผ่นนี้ก็2 โลนะ
ประมาณ2 โลนะ
สวยงามมาอีกด้านนึงครับ
ใหญ่จริง
ดูการแล่
โอ้หนังท้องน่าอร่อยมากเลย
ดูดูโอ้โห โอ้โห นี่
สับต้มยำ
สับแล้วต้มนะต้มอะไร
ใช่
โอ้โห ชมพูเลย หั่นเรียบร้อยนะ ริ้วริ้ว ริ้วแล้วสำหรับ จิ้มจุ่ม นี่ครับ สวยงาม แซ่บแน่นอน
เดี๋ยวหาทางหาลายสวยๆก่อน
อะไรอะไร
โอเคได้ลายแล้ว ถ้ามีดไม่คมไม่เข้านะครับ
หนังหนามากเลย
ใช่ยังกับหนังหมูเลย
ดูหนังครับเนี่ยขาวๆเนี่ยหนังเลยข้างล่าง มีดไม่คมนี่เนื้อยุ่ยหมดครับ เก็บบรรยากาศบริเวณสวนร้านแซ่บให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ โซนสวนครับ เดี๋ยวนั่งโต๊ะนี้เลยครับ ต้องรีบถ่ายทำก่อน <laughs> เดี๋ยวลูกค้าเข้าเดี๋ยวผมต้องเข้าครัวนะ แซ่บมากครับ สำหรับวันนี้ครับ กินดูผมกินเมนู จิ้มจุ่มปลาหมอทะเลไปก่อนนะครับ โหบอกลงนะท่านผู้ชม ฟินสุดๆครับ ดูเนื้อฮะเนี่ยโอ้โห ชิ้นใหญ่ๆสะใจเลย อร่อยมาก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยวนะนี่ฮะ ควันยังขมุงขมุงเลยครับนี่โอ้โห ดูเนื้อ เนื้อหวานนะหนังเด้งดียังครับ แซ่บๆเลยครับ อร่อยมาก เนี่ย เนื้ออย่างเงี้ยนะ จุ่มลงไป โอ้แบบนี้เลยครับ เราจะชอบเลยสุกขนาดไหน นี่ครับโอ้โห สุกแล้วครับ จุ่มนานมากเดี๋ยวไม่หวานเดี๋ยวไม่หวาน เดี๋ยวความหวานจะลดน้อยลงนี่ครับโอ้โห โอ้โห ตักน้ำจิ้มนะ ราดลงไป นี่เลยนะ เนี่ย แล้วก็นี่นะโอ้โหเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเต้าเจี้ยวนะนี่ คำใหญ่ๆดูล้นช้อนเลยปากจะรับได้ไหมเนี่ยแต่ว่าของอร่อยเรามีความสามารถนะ สุดยอด แซ่บมาก เนื้อหวาน หนังเด้งกรอบกรุบๆเลย ปิ่นน้องหยามมาแล้ว มาเลย
ผมก็ดูชิ้นครับ
ดูชิ้นดูชิ้นโอ
อืม้
ยน้ำลายแตกแน่นอน
น้ำลายสอในปากเลยพี่
ขออภัยท่านผู้ชม ขออภัยท่านผู้ชมนะที่ดูคลิปผมตอนดึกนะโอ้โหเมนูนี้ ลำพังผมนะคงไม่ได้มีโอกาสไปตกแน่ไกลเหลือเกิน
อืม
ประจวบนู่นนะ จุ่มไม่คือน้ำลายไปเลย
<laughs> ได้ที่แล้วครับดูชิ้นครับ
ไหนไหนโอ้โหได้ที่เลยใช่ไหมโอ้โหดู
ได้ที่แล้วครับ
ผู้ชมดู
น้ำลายสออารมณ์เดียวกันกับเห็นมะขามอะไรเปรี้ยวๆอะไรเลยครับ
นี่ โอ้โหดูนี่เลย โอ้โห ตอนนี้ยังสัมผัสไม่ได้นะยังเต็มปากอยู่นะ ให้สัมผัสรสชาติที่แท้จริงเลยเคี้ยวให้มันละมุนลิ้นนะให้ลิ้นสัมผัสรสชาติที่แท้จริงของเนื้อปลาก่อน แล้วค่อยบอกท่านผู้ชมว่าเป็นไง
คำเดียวเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะฟินอ่ะ
เป็นไง อร่อยไหม โอ้ไม่อร่อยได้ไง <laughs> ตกเองนะทำปลาเองแล้วสดๆมาเลยอย่างเงี้ย โอ้โห
สดจริงครับหนังเด้งเนื้อนุ่ม
โอ้โหนะจัดไป
ดูชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยที่หั่นไว้นะครับ
ยั่วกันไป ไม่ได้ไปตกปลายั่วก็กินยั่วแล้วท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย นี่ลงไปเลย
บวกกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ
โอ้โหซีฟู้ดเต้าเจี้ยวนะโอ้โห
ครับ อร่อยมากเลย
นี่
เนื้อเนี่ยแบบอารมณ์เดียวกันเหมือนเราเขาเรียกเคี้ยวอะไรมันจะหนุบๆครับ
หนังเด้งเลยเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
ใช่หนังเด้งใช่ครับ หนังมันหนา
เนื้อเนี่ยหวานนุ่มเนาะแต่ว่ามาถึงเคี้ยวโดนหนังเนี่ยโอ้โหเด้งดึงๆเลย
รอสมาชิกไม่ไหวนะครับจัดก่อนเลย
จัดก่อนเลยสมาชิกมาช้าในวันนี้นัดรวมตัวที่ร้านแซ่บ
มาช้าครับ นี่นะครับ
นี่ครับโอ้โหดูชิ้นดูชิ้น โอ้โห
ค่อยๆลงมาน้ำจิ้มครับ
นี่ครับนี่ครับ
ตะล่อมเลย ดูคำนะครับดูคำ
โอ้โห มีความสามารถจริงๆปากตรงนี้ โอ้ท่านผู้ชม คำนี้ยังพูดไม่ได้นะครับต้องเคี้ยวนานหน่อยครับคำใหญ่มาก
ครับ ไม่อยากบรรยายพี่นุ่มนุ่มในปากหนังกรอบ
นะ โอ้โห
บวกกับซีฟู้ดเต้าเจี้ยวมีขิงเข้ามา
เนาะ แล้วก็จุ่มในน้ำซุปสมุนไพรเนาะสไตล์แจ่วฮ้อนที่ร้านแซ่บในซอยเนี่ยโอ้โหบอกเลย
อร่อยครับ อันนี้ feel เนี่ยมันอร่อยกว่า เขาเรียกอะไรจิ้มเขาไม่ได้จิ้มจุ่มเรียกลวกจิ้มใช่ไหม
ลวกจิ้มใช่
ลวกจิ้มมาเนื้อจะกระด้างเพราะมันลวกมาแล้วมันวางไว้
ใช่ มันสุกเลยแล้วมันก็จะเย็น
นะครับ
อันนี้เราอยากกินตอนไหนแล้วก็ไปจุ่มตอนนั้นนะอยาก
ใช่อารมณ์นี้คือแบบ อยากกิน medium rare เราเลือกเอาได้เลยเมื่อกี้ชิ้นแรกอ่ะคือ
ใช่
medium ชิ้นที่สอง rare เนี่ยโอเคครับ
นี่
หนังหนึบเนื้อนุ่ม
นี่
ไม่เหนียว
นี่
นุ่มนะครับไม่เหนียวแต่หนังเนี่ยหนึบ feel เดียวกันเลยเคี้ยวกึ๋นไก่
โอ้โห
เคี้ยวกึ๋นไก่ เคี้ยวเจอตลอด พูดน้ำลายไหล
โอ้อร่อยมากนะมาครับนี่ได้ลุยกันเต็มที่เลยทีนี้
เมื่อกี้ผัดกันคนละชิ้นชิ้นใหญ่ไม่ชิ้นเดี๋ยวผมสองชิ้นนี่
พักกันถ่ายพักกันถ่ายเมื่อยนะเฮ้ยคนถือกล้องก็รอแล้วรออีกมันเคี้ยวนาน
นี่อะไรเดี๋ยวผมขอพุงเลยลองชิมพุง
นี่ ดูท่านผู้ชมนี่ ไม่ได้ตกปลายั่วก็กินปลายั่วแล้วตอนนี้โอ้โหมาเลยจุ่มลงไปเลย
ไหนครับ ไอ้ตรงนี้เนื้อท้อง
โอ้โหนี่ครับ ต้องขอบคุณน้องหยาบเนี่ย <laughs> น้องหยาบเป็นน้องในทีมขับ12เนี่ยแต่น้องหยาบนี่ตกปลาทั่วประเทศเลยฮะ ทะเลน้ำจืดเนี่ยไปหมดแล้ว มีเวลา
เดี๋ยว
เยอะ
EP ต่อไปเราอินซีมาจิ้มจุ่มไหมพี่
นะ นี่ คิดโปรแกรมตลอดเลยชวนได้ไปตกปลาตลอดผมไม่ค่อยมีเวลาเพราะผมทำร้านอาหารนะมันไปมันต้องไปทีหลายวันครับผมก็เลาะอยู่ตกอยู่แถวเนี้ยนะ ปลากดมั่งนะปลาเขื่อนมั่ง
ผมเป็นสายเสบียงครับเดินทางหาวัตถุดิบ
นี่ลุยเลยโอ้โห
นี่ครับ ต้องสืบเลย โอ้โหดูคำไอ้นี่เนื้อท้องนะครับ
ผนังท้องไงโอ้โห
หนังท้องมัน
โอ้ยน้ำลายไหลนะครับท่านผู้ชม
ปากกว้างได้เปรียบพี่ กินชิ้นใหญ่ได้
แซ่บๆไปกันเลยแซ่บๆกันเลยนี่ครับโอ้โห ยอดจริง ตอนนี้ต้องรีบถ่ายทำก่อนครับเดี๋ยวค่ำกว่านี้เดี๋ยวลูกค้าเข้านะผมถ่ายทำคลิปไม่ได้
ขอชิ้นใหญ่เดี๋ยวนะ
อาหารแซ่บๆนะกินบรรยากาศดีๆในสวนเนาะโอ้โห
เท่าฝ่ามือจริงเลยเนี่ยพี่เรามือพี่เทียบดิใหญ่จริงนะ
ดูมือ
เนี่ยฝ่ามือเลยนะ
ดูชิ้น
เข้าไป น้ำจิ้มอร่อย
ซีฟู้ดเต้าเจี้ยว แนะนำท่านผู้ชมนะสมมติกรณีจะทำปลาจุ่มนะครับ ไม่ว่าเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่ น้ำจิ้มเนี่ยให้เข้ากันจริงๆนะก็ถ้าใครทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นนะแค่เราเพิ่มเต้าเจี้ยวฮะลงไปครับแล้วก็ขิงซอยนะหรือตำลงไปหน่อยครับรสชาติซีฟู้ดเปลี่ยนไปแต่ว่ามันเหมาะเข้ากันกับเนี่ยเมนูลวกจิ้มครับจิ้มจุ่มนะครับเข้ามากสำหรับเมนูปลานะ สุดยอดครับนี่
นี่ดูชิ้นนี้ โอ้ใหญ่จริงหยดขอลองก่อน
ไม่ได้ถ่ายทำวิธีการทำน้ำซุปกันน้ำจิ้มกันเพราะว่า ไม่ทันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้า ให้ดูวิธีการแล่ปลาและการกินพอ คลิปนี้ครับ จุ่มไว้จุ่มไว้ ชิ้นใหญ่สะใจจริงๆ เนี่ย ไม่แซ่บได้ยังไงเนี่ยโอ้โหดู วันนี้มายั่ว
ตอนแรกวางแผนกันนะครับ จะแล่ทั้งสองฝั่งเอาปลาเป็นตัวยาวๆมา
ว้าว
แต่ด้วยความมันยาวมาก9 โลครึ่ง
9 โลครึ่งอยู่ตัวนี้
หัวเนี่ยเท่าหม้อจุ่มเนี่ย ไม่รู้จะมาเรียงอีท่าไหนคงจะหลุดเฟรมกล้องแน่นอนเลยก็เลยเอาตัดเอาแต่นี่แค่ครึ่งตัวนะครับไม่ถึงครึ่งตัวเดียว
นี่พอให้ดู ซีกเดียว
ซีกเดียวของครึ่งตัวครับ
เนี่ยดูอ่ะโอ้โหเนื้อ ชมพูชมพูเลยนะ ลวกมาแล้วเนี่ยขาวจั๊วเลย ชอบตรงหนังมันนะครับ เวลาเคี้ยวอ่ะมันได้อารมณ์มากนะมันกึ๊บกึ๊บกึ๊บ
แล้วไซส์นี้นะแบบหากินยากพี่ตัวใหญ่เนี่ยเต็มปากเต็มคำ
โอเค
เอ้าของใครพี่ชิ้นเนี่ย เอ้าของผมนี่หว่า
<laughs> พี่ใส่ไว้มั้ง
เอาเลยนะมาคอนกันนะ ใส่แทนไป
อร่อยจริงครับท่านผู้ชม ฟินมาก
โอ้โหแล้วดูชิ้นนี้ครับ
วาสนาปากนะ
ใหญ่
ไม่ได้ตกก็ได้กินเด้อ ถ้ามีน้องในทีมเซียนขนาดนี้ได้กินปลาตลอดแน่นอน ชวนผมไปตกปลาทะเลผมบอกว่าผมยังไม่กล้าไป ผมเคยเมาเรือ กลัวไม่ได้คลิป จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโตเกียวเนี่ย สุดจริงๆ
อร่อยไม่มีคำบรรยาย
สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปครัวนะเตรียมของนะเดี๋ยวลูกค้าเข้า เดี๋ยวงานจะเข้าเดี๋ยวจะยุ่งนะ เดี๋ยวเรามาลาท่านผู้ชมคนละหนึ่งชิ้นใหญ่ๆนะ
ผมน่าจะทิ้งไปแล้วแหละคนละชิ้นใช่ไหม
นี่คนละชิ้นนี่ไงนี่ คนละชิ้นลาท่านผู้ชมไปก่อน
เอาดูว่าใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
นี่ เดี๋ยวเรามาลาท่านผู้ชมกันคนละชิ้นนะ
มันเริ่มเลยนะครับ
จิ้มจิ้ม
ขอจิ้มหน่อย
จิ้มไป
จิ้มเข้าไป
ยั่วลาท่านผู้ชมก่อนนะ
โอ้ดู ร้อนนะครับไม่ร้อนแต่ว่ามันด้วยความแบบ
ยอมนะ
ยอมเพราะมันอร่อย
งั้นไม่ได้อรรถรสเดี๋ยวไม่ได้อรรถรสนะ
นะเต็มปากเต็มคำนะครับมา
พร้อมกันพร้อมกันเต็มคำมาท่านผู้ชม
มาครับ
สำหรับคลิปนี้ครับยั่วท่านผู้ชมเป็นที่พอใจแล้วนะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
นะครับสวัสดีครับ
ลองมาทำมาดูนะครับ
ผมกินก่อนครับไม่ไหวแล้ว
จุ่มปลาหมอทะเลแซ่บมาก